ความกรอบของขนมวัดกันอย่างไร และใช้คนวัดดีกว่าใช้เครื่องจริงหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบให้กับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก เทค ควอลิตี้ ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องความกรอบแล้วเนี่ย หลายๆ คนอาจจะนึกถึงช่วงเวลาที่เรากำลังกัดขนมแล้วมันเกิดการแตก แล้วก็เกิดเสียงไปพร้อมๆกันใช่ไหมล่ะคะ แต่จริงๆ แล้วนะคะ เรื่องความกรอบเป็นเรื่องที่ personal มากๆ เพราะว่าแต่ละคนก็มีความรู้สึกถึงความกรอบที่ไม่เหมือนกัน และแบบนี้เราจะเอาความรู้สึกเหล่านั้นมาวัดผลได้อย่างไรจริงไหมล่ะคะ นี่แหละค่ะ Bravo Food Texture Analyzer Model TA Prime ของเราเป็นคำตอบให้กับคุณได้ ด้วยการทดสอบร่วมกับ BlackHole Software ที่เพิ่มความแม่นยำด้วย Loadcell Capacity หนึ่ง กิโลนิวตัน Accuracy ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Full Scale และ Data Transfer Rate หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ หรือให้ง่ายกว่านั้นเลยก็คือข้อมูลจะถูกถ่ายโอนไปยังคอมพิวเตอร์ด้วยความเร็ว หนึ่งพัน ครั้งต่อ หนึ่ง วินาที เรียกได้ว่าเร็วมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ และตัวเครื่องยังมีน้ำหนักเบาเพียง สามสิบ กิโลกรัม เห็นน้ำหนักเบาๆแบบนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ โดยในการทดสอบนั้นเราจะเลือกใช้ Cylinder Probe พร้อมด้วย Acrylic Cup สำหรับใส่ตัวอย่าง ก่อนการทดสอบเราจะต้องเตรียมตัวอย่างกันก่อนนะคะ โดยขนมที่เราจะพาทุกคนไปทดสอบความกรอบของวันนี้ก็คือ ขนมข้าวอบกรอบค่ะ โดยมีเงื่อนไขในการเตรียมตัวอย่างดังนี้ หนึ่ง ชั่งน้ำหนักให้ได้ประมาณ เจ็ด กรัม ในแต่ละครั้งของการทดสอบ ต้องชั่งให้ได้น้ำหนักเท่าๆกัน หรือบวกลบไม่เกิน ห้า กรัมนะคะนำตัวอย่างที่ได้ไปใส่ใน Acrylic Cup หลังจากนั้นให้นำไปติดตั้งที่เครื่อง Food Texture Analyzer และไปทดสอบพร้อมกันเลย ในการทดสอบความกรอบของขนมนั้น เราสามารถวัดออกมาเป็นค่าความกรอบคือ Crispness โดยค่านี้จะไม่มีหน่วยในการวัด เราจะต้องสังเกตที่กราฟการทดสอบว่าเมื่อ Cylinder Probe กดลงไปแล้วนั้น กราฟวิ่งขึ้นหรือลง หากกราฟวิ่งขึ้นแสดงว่าบริเวณนั้นมีความกรอบมากนั่นเองค่ะ ส่วนสาเหตุที่ต้องใช้ Acrylic Cup ในการทดสอบร่วมกันนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่านอกจากจะทำให้ค่าการทดสอบแม่นยำและอ่านค่าได้อย่างสม่ำเสมอแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์ในเรื่องของการใช้งานด้วยนะคะ นั่นก็คือเมื่อเรากด Cylinder Probe ลงไปที่ตัวขนม ขนมจะเกิดการแตกหัก เศษขนมเหล่านั้นจะหกหล่นและแตกกระจายทำให้เมื่อทดสอบเสร็จแล้วต้องมาเก็บเศษขนม การที่เราใช้ Acrylic Cup ในการทดสอบด้วยนั้น ก็จะช่วยประหยัดเวลาในการทำความสะอาดได้เร็วขึ้นค่ะ ในคลิปที่เราเห็นกันในวันนี้นะคะ เป็นการทดสอบการเปรียบเทียบกันระหว่างตัวอย่าง A B ว่าแบบไหนที่กรอบมากกว่า และแบบไหนที่กรอบน้อยกว่านั่นเองค่ะ ซึ่งความกรอบของขนมนั้นก็ขึ้นอยู่กับกรรมวิธีการผลิตทั้งตอนอบหรือทอด หรือแม้กระทั่งส่วนผสมก็มีผลกับความกรอบของขนมเช่นกันค่ะ แล้วถ้าใครสนใจอยากจะได้เครื่องทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหารไปทดสอบที่ห้องปฏิบัติการหรือว่าโรงงานของคุณแล้ว แล้วก็โทรหาปุกได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สอง แปด หก แปด เจ็ด แปด หรือถ้าใครที่มีเครื่องทดสอบอยู่แล้ว อยากจะบำรุงสอบเทียบก็สามารถติดต่อได้ที่รายละเอียดที่ขึ้นบนหน้าจอของท่านได้เลยนะคะ